สวัสดีนะครับสวัสดี FC นักรบดาบเถื่อนทุกท่านนะครับสวัสดีนะฮะวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับสังเกตการณ์นะ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้ก็วันที่ อะไรวะ วันที่3นะครับ พฤศจิกายนนะครับ2567นะเวลา 13:56 น.ก็เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะบ่าย 2ไปที่มิติเมื่อกี้มันหลุดไปนะ มันหลุดไปแล้วก็นำเสนอใหม่นะครับนำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่ใหม่ นะครับ เห็นไหม นี่ก็ยืน4ท่านนะครับกล้อง body camera ไม่มีสักคนเลยแล้วไปยืนดักลักษณะแบบนี้นะ นำเสนอนะครับนำเสนอแล้วก็สังเกตการณ์ไปด้วยกันนะครับ แต่ที่รู้นะครับ กล้อง body camera ไม่มี นะ กล้อง body camera ไม่มีนะครับ1นาย2นาย3นาย3นายด้วยกันไม่มีกล้อง body camera นะครับ ไม่มี นำเสนอนะนำเสนอยืนลักษณะแบบนี้นะ กรวย ไม่ต้องนะครับกรวยไม่ต้อง ป้ายชื่อผู้คุมไม่ต้องนะครับ150 เมตรไม่ต้อง นะครับหรือกล้อง CCTV ไม่ต้องนะครับ คือว่า ไม่มีเลย ยืนดัก นะครับยืนดัก ประมาณนี้นะเพราะว่า มันมีกล้อง ไม่มีเลยนะ มันต้อง ผู้ปฏิบัตินะครับผู้ปฏิบัติเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติใช่ไหมมันต้องควบคู่กับพรบอุ้มหายนะครับกล้อง body camera ต้องมี ถ้าคุณมาปฏิบัติหน้าที่หรือคุณมายืนดักนะครับมันต้องมีใช่ไหม มันต้องมีแต่ นี่ไม่มีนะ ไม่มีกล้อง body camera เลย เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีบทลงโทษยังไงครับ เนี่ยยืนลักษณะแบบนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นก็มีคลิปนะฮะ ให้ดูอยู่นะครับเห็นปะ เนี่ยยืนดักลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าในการตั้งนะครับ ในการตั้งจุดตรวจเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบ1 2 3 4ใช่ไหม แล้วก็ ผู้ท่านเองเป็นผู้ปฏิบัติก็ต้องสมควรที่เคารพ นะครับกฎหมายด้วยนะครับยิ่งเวลาปฏิบัติหน้าที่ลักษณะแบบนี้ด้วยท่านเองก็ต้องมี กล้อง body camera ในขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย นะฮะเพราะมันเป็นพรบอุ้มหายนะครับผู้ท่านมาปฏิบัติลักษณะแบบนี้ท่านก็ต้องสมควรที่จะมีด้วย ใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่มี ถ้าไม่มีแล้วไปยืนดักเรียกลักษณะแบบนี้ จะมีบทลงโทษยังไงครับมันเป็นภาพลักษณ์ของสตช.หรือไม่ฮะ ท่านกิติรัตน์ พันเพชรผบ.ตร.คนใหม่นะครับ ยืนลักษณะแบบนี้ มันถูกต้องแล้วหรือไม่ นะครับมันถูกต้องแล้วหรือไม่ สังเกตการนะครับสังเกตการ ก็ อย่างเช่นเคยนะผมก็ฝากประชาสัมพันธ์ในตัวนะครับในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อน สรรสร้างสังคม ก็ขอให้ประชาชนทั่วไปนะครับ สวมหมวกกันน็อกนะครับ สวมหมวกกันน็อกเตรียมใบขับขี่พร้อมติดพรบให้ชัดเจน นะครับ หรือจะเป็นคนซ้อนก็ดีนะครับ ท่านนำคนซ้อนมาด้วยท่านก็สวมหมวกกันน็อกด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวท่านเองก็จะถูกเขียนใบสั่ง นะ ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะวันนี้หลายท่าน ผ่านมานะ ผ่านมาประสบเจอแล้วก็นำเสนอนะครับ นำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่ ลักษณะแบบนี้มัน สมควรแล้วหรือไม่ นะครับ ผมก็ ขออนุญาตนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะขออนุญาต ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสตช.นะขออนุญาตไปสังเกตการณ์นะครับในภาคประชาชน นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ลักษณะแบบนี้ ว่าท่านเรียกประชาชนนะครับเรียกประชาชน ไม่ใช่พักนี้มันหลุดออกไปนะมันหลุดนะครับมันหลุด เดี๋ยวต้อง ไลฟ์ใหม่ ตอนนี้ก็ไม่เรียก ประชาชนละนะครับไม่เรียกประชาชนละ สวัสดีหลายท่านสวัสดีครับ รัฐบาลที่หลุดครับหลุด อันนี้เกมมันหลุดแล้วตอนนี้คือว่า ไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับไม่เรียก ประชาชนแล้วนะครับ ครับเหตุการณ์ไป เอาเรียกเห็นไหม ดูนะครับกล้อง body camera ไม่มีเห็นไหม นะ ได้แค่นำเสนอนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเผื่อจะเข้ามาดูนะ วิธีการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มันเหมาะหรือมันควรแล้วหรือไม่นะครับ ที่มาปฏิบัติหน้าที่ลักษณะแบบนี้กล้อง body camera ก็ไม่มี นะครับแต่นายไม่มีกล้อง body camera บันทึกภาพถ้ามีเหตุการณ์อะไรมันไม่ดีขึ้นมาล่ะ ท่านจะเอาภาพที่ไหน นะครับท่านจะเอาภาพที่ไหน มันมีภาพเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่าง ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสาน เด็กนักเรียนหรืออะไรไม่ทราบนะครับที่ เอาตัวเข้าแลกนะครับเพื่อไม่โดนเขียนใบสั่ง นะครับ เพศหญิงนะผู้หญิงนะมีมาแล้วนะครับ เราจะเอากล้องที่ไหน ลักษณะแบบนี้มันจะเอากล้องที่ไหนอ่ะ นะครับ หรือจะเป็นของกรณีของ ข่าวดังนะครับชาวเกาหลี นะเป็นชาวเกาหลีเนี่ยที่ถูก ที่ออกข่าวนะที่ออกข่าว นะครับเพราะเจ้าที่ไม่ติดกล้อง body camera ในขณะปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ผู้ท่านเองไม่ได้ติดกล้อง body camera มันไม่กฎหมายนะ มันไม่กฎหมายผู้ท่านเองต้องเคารพกฎหมายนะครับผู้ท่านเองก็ต้องสมควรที่จะติดกล้อง body camera จริงไหมอันนี้ผมพูดในนามประชาชนนะเนี่ยที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย ต้องติดไหม มันต้องติดแล้วถ้าท่านไม่ติดเนี่ยถ้าท่านไม่ติดเนี่ยใครจะมีบทลงโทษกับพวกท่าน อย่าลืมนะมันเป็นพรบอุ้มหายนะครับมันเป็นกฎหมายนะฮะ เจ้าที่ต้องเคารพนะ ต้องปฏิบัติตามต้องทำตาม นะ องค์ประกอบจะให้ครบนะครับในการตั้งด่านก็เหมือนกันนะลักษณะการตั้งด่าน อันนี้ผมไม่ไลฟ์เพจใหญ่นะ ไม่ไลฟ์นะครับเนื่องจากเพจใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ไลฟ์ ดูกันไปนะลักษณะแบบนี้อ่ะแต่ละท่านอ่ะผมรู้ว่าแต่ละท่านอ่ะ ไม่ติดกล้อง body camera อ่ะมาดูดิ ซูมเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มีติดกล้องไหม มีติดกล้อง body camera ป่ะครับ มีติดกล้องแคมราติดหน้าอกไหม มีไหม ไม่มี แต่นายไม่มีเลยไม่มีกล้อง body camera เลยเห็นไหม เนี่ย ไม่มีกล้องติดเลย เนี่ย พร้อมใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ มายืนอยู่บริเวณนี้อ่ะ เอาไง ผมนำเสนอนะฮะนำเสนอนะภาพประชาชนนะ ช่วยคอมเมนต์ครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะช่วยสังเกตการณ์ไปด้วยกัน ในภาคประชาชนเนี่ยลักษณะแบบนี้มันเหมาะมันควรหรือไม่ แล้วกล้อง body camera ก็ไม่มี นะครับ ไม่มีกล้อง body camera นะครับแล้วไม่มีการบันทึกภาพ อ่ะ นะเห็นไหม มันไม่มีอ่ะ ไม่มีสงสัยอ่ะ ถ้าลูกน้องมาแอบหรือมาอะไรเงี้ย ไม่มีกล้อง body camera เนี่ยแล้วมันจะมีบทลงโทษยังไง ก็สื่อออกไปเนี่ยนะครับประชาชนเข้ามา พบเจอและพบเห็นและนำเสนอเนี่ยแล้วข่าวที่สื่อออกไปเนี่ยผบ.ตร.ได้เข้ามาดูไหมฮะแล้วจะมี บทลงโทษยังไงนะครับหรือผู้บังคับบัญชาผู้กำกับคุณมีบทลงโทษยังไง เป็นคำถามนะเป็นคำถามในภาคประชาชนเนี่ยจะมีบทลงโทษยังไงเพราะว่าแต่ท่านดูดิ ไม่มีใครติดกล้อง body camera สักนาย นะ ไม่มี เนี่ย รูปภาพมันแตกพอนะเนี่ยไม่มีเนี่ยเห็นไหม รูปภาพคงชัดหรือเปล่านะ สังเกตการกันไปนะครับสังเกตกันไป เป็นภาคประชาชนนะฮะ เห็นไหม ท่าน ประชาชนทั่วไปนะคิดยังไงครับถ้าท่านไม่ติดกล้อง body camera เนี่ยขณะที่จะมาได้จุดตรวจหรืออะไรยังไงไม่รู้แล้วยืนดักอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้เนี่ย เป็นไง สวัสดีพี่หนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีหลายท่านสวัสดีครับสวัสดีหลายท่านนะ เนี่ย นำเสนอนะและสังเกตการนะสังเกตการในภาคประชาชนไปนะครับลักษณะแบบนี้ถูกมันเหมาะมันควรแล้วหรือไม่นะครับในการทำลักษณะแบบนี้ยืนลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่ติดกล้อง body camera ลักษณะแบบนี้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ ครับที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับมันก็ต้องคล้องจากคล้องจองกับนี่ด้วยรออุ้มหายด้วยใช่ไหมต้องมีกล้อง body camera ด้วยใช่ไหม แล้วแบบเนี้ยแล้วยืนกันลักษณะแบบนี้แล้วเรียกประชาชนเนี่ย ครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นก็เรียกเขาไปด้านในนะฮะเห็นอยู่ นะ เนี่ย ถ้าตัวบริเวณนี้กล้องเสียขึ้นมาถ้ามีกล้องถ้ากล้องเสียขึ้นมาทำไง ก็ยังไง เป็นคำถาม ภาคประชาชนนะ แล้วแต่จะอ้างนะ สวัสดีหลายท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้คอมเมนต์นะ ไม่รู้เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่านะครับหรือได้ยินเสียงหรือเปล่า นะ เป็นการแก้ไขแล้วคันนี้ เขาป้อมไปหมดแล้ว เหลือแต่ท่านสารวัตรนะครับที่ยืนอยู่ พี่หนุ่มเขาไม่ได้กลัวหรอกพี่เดี๋ยวเรานำเสนอเนี่ยเรานำเสนอในภาคประชาชนเนี่ย เราสังเกตการในภาคประชาชนเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยกับผู้สั่งอะผู้สั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ผู้ปฏิบัติอะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ปฏิบัติตามไม่ค่อยได้ทำเนี่ยแล้วพอไม่ได้ทำเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีบทลงโทษยังไง คำถามตามหลังมาเนี่ยก็จะมีบทลงโทษยังไงถ้ามันจะมีบทลงโทษยังไงลูกน้องก็ไม่กลัว ครับเพราะยังไงผมคิดว่านายก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว ผมคิดว่างั้นนะ ใช่ไหม ผมพูดถูกไหม สังเกตการณ์นะสังเกตการณ์ เอาแบบยาวๆแล้วกันนะวันนี้ยาวๆไปเลย คอมเมนต์เข้ามานะพี่นะคอมเมนต์เข้ามาผมจะได้อ่านไปด้วยนะครับ น้องคนนี้ ก็ไม่มีกล้อง body camera อีกอ้าว ไม่มี มา สุดแล้วนะ น้องนี่ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นกล้อง body camera เหมือนกัน อ้าว ไม่มีอ้าวนี่ ผู้กำกับสถานีว่าไงครับผู้กำกับ อะไรเงี้ย เนี่ยนะ นั่นเลยพี่ ประมาณนั้นเลยพี่ ครับผม แล้วมายืนอย่างเงี้ยลักษณะแบบมันเป็นภาพลักษณ์ไหมอ่ะอันเนี้ย ผมถามเนี่ย เห็นไหม เนี่ย กล้อง body camera ก็ไม่มี นะเนี่ย เดี๋ยวให้ ทำหนังสือด้วยก่อนนะ เดี๋ยวให้ทางสมาคมทำหนังสือไปนะครับว่าลักษณะแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับเอ๊ะผมหาวิธีเข้าก่อน เดี๋ยวมาหาวิธีเข้าช่องใหญ่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตยุติการไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเข้าช่องใหญ่ เดี๋ยวมาหาวิธีก่อน